ก็มีมีความรู้ที่เออนอกเหนือจากที่เราเคยรู้แต่เราก็ได้รู้ลึกเข้าไปอีกว่าเออในตัวที่เรารู้อยู่แล้วมันก็เหมือนมาเสริมเราว่าเออ อันเนี้ยมันมีมีทริคต่างๆที่อาจารย์บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทำให้เรายิ่งแบบเออเข้าใจในในด้านนี้มากขึ้น
อาจารย์สอนดีนะคะ สอนเหมือนเหมือนที่ว่า ทำจากของจริงเลย ไม่ไม่มโน แล้วก็ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่เยอะมากที่เราไม่เคยรู้เลยนะคะลูกทีมลูกๆจะทำบอกว่าเรื่องก่อสร้างบ้านขายนี่มันยาวเลยนะเราก็รายละเอียดเยอะเลย ฉะนั้นน่ะเราก็ไม่ได้มีพื้นฐานมาก จำจำเป็นต้องมามาเรียนเพิ่มค่ะ
ที่มาเรียนวันนี้ก็แบบเหมือนกับอาจารย์แบบมีประสบการณ์จริงๆเข้าใจมันจริงๆแบบตกผลึกมาแล้วแบบว่าถ้าคนที่แบบไม่ได้ตกผลึกมาแล้วหรือว่าไม่เคยมีประสบการณ์อ่ะก็จะไม่สามารถตอบคำถามบางคำถามได้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ก็ happy ครับตอนนี้